ได้รู้ว่า
เผ็ดไปห้ามกิน
แยกโลกไม่ออกแล้วตอนนี้
อยากกินแบบไม่แตกแต่ตอนจะกินจะเจาะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวก็ตกจริง
ไปที่ไหนก็ไปไป
ยังอีก
อร่อยมากเลยอ่ะ
ยังอีก
กินเลยไม่ได้ว่าเลยเนี่ยกินหมดก็ได้
มีนัยยะแล้วพี่
โอ้ร้อน
แม่คนเอามานะ
มันไม่มีนัยยะแล้วคนไหน
เพื่อนสนิท
น้ำพี่ผมอ่ะ
อะไร
อะไร
ไม่ยัง
เดี๋ยวไม่เล็บอ่ะฟองมันไม่แตก
ตอนนี้
คือมันจะหมดแล้วไง
เดี๋ยวกินเห็ดก่อนแม่
ตอนนี้เราก็เลยดิสโอเคอ่ะเอ็มจะเดิน
แตก
ไหน
ในห้องเมื่อกี้ตอนดิสเดิ
อ๋อยังไม่ได้กดสตาร์ทที่นั่นมันไม่ได้กินทักที
เฮียว่าไงเฮียจริง
รับช้อนกินแค่ช้อนที่เหลือ
โบโลน่านี่เบอร์4ไหม
หรอตอนโอ้นะ
ไม่อยากพูดเลย
ไกลอยู่ไกล
คิวครับขอชิมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
ผมไม่
ตอบไม่ทันตอบไม่ทันไม่เป็นไร
กินดิพี่
อันนี้ใครเวฟอยู่พี่เมย์เหรอคะ
จะบอกโบโลน่า
ว่า
น้ำอ่ะเวลาน้ำเงี้ยสมมติเหลือแค่นี้ห้ามทิ้งนะ
ทำไมครับ
เหลือนิดน้อยกว่านี้ก็ห้ามทิ้งนะกินให้หมดแล้วค่อยทิ้ง
ใช่
แล้วก็
ให้เขียนชื่อตัวเองไว้
ให้เขียนชื่อตัวเองไว้ด้วย
ไม่ทำไงก็ได้กินหมดขวดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วค่อย
ถ้ามันเหลือจริงไหมแค่นี้ก็เสียดาย
รู้ไหมว่าทำไมห้ามทิ้ง
ทำไม
เป็นแฟนกับฉัน
ว่าแล้ว
กำลังร้องเลยเนี่ย
ฮะ
สำรวจได้
อยากรู้ไหมทำไม
ตรวจได้ดูนะ
นี่ของเขาเหลือนี่เหลือ
กินไม่เคยกินหมดเลยค่ะ
เขาเขียนทุกขวด
อ๋อเริ่มได้แล้วเดี๋ยวนี้น้องยังตามไม่ทัน
ไม่มีคำว่ากินแล้วเหรอเนี่ยอ่ะมีคำถามจะมาถาม
โอ้ยัง
ไม่อันนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้จะแกล้ง
ยอม
จะมาถาม
ยอม
ยังน้ำอะไรน่ากลัวที่สุด
โอ้โหไม่ต้องตอบเลย
น้ำหน้าอย่างเม
ผิด
น้ำหมด
ผิด
น้ำแห้ง
ผิด
น้ำน้อยน้ำซ้ำน้ำกับมาใส่
ไม่เราเอาโบโลน่าใส่ไปแล้วอ่ะกินป่ะ
เร็วๆน้ำอะไรน่ากลัวที่สุด
เอามาดิเดี๋ยวกินด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคิดก่อน
น้ำมาม่า3 วัน
น้ำเมาน้ำมูก
มาเลยมาเลย
เฮ้ยเขาบอกน้ำมูกไม่น่ากลัว
เบอร์6ร้อนไปอ่ะ
น้ำอะไรน่ากลัวสุดเร็ว
แต่ละคน
น้ำไม่อุ้ยเกือบถูกแต่ไม่ถูก
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
น้ำ
น้ำเหลือ น้ำเหลือ น้ำ
ยอมยัง
ยอม
ยังพรุ่งนี้ก็ยัง
น้องมุกน้ำอะไรน่ากลัวที่สุด
น้ำ
หัวเราะด้วยนะ
ชอบอันนี้ชอบ
เอาทำร้ายร่างกาย
ห้ามทำลายร่างกายนะ
โอ้เหรออิ่มแล้วนี่อิ่มแล้วนี่
เดี๋ยวมันเต้นในใส่น้ำพี่
เร็วทายเร็วทายเร็ว
น้ำอะไรน่ากลัวที่
ก็บอกไม่ยอม
ไม่ยอมพรุ่งนี้ก็ไม่ยอมตกสั้นก็ไม่ยอม
ยอมเถอะ
เฮ้ยน้ำตก
ไม่ยังไม่ถูก ยอมเพราะอยากเฉลยแล้ว
ไม่ยอม
น้ำ
ไม่เล่นแล้วนะ
มันไม่มีแบบ
เร็ว
ยอมยอมยอม
ยอมยังยอมยอม
อันไหนบอก
น้ำกันคุณนัท
ยังเกือบถูกยังไม่ถูก
น้ำอะไรนะ
ใช่ไงเขาต้อง
น้ำกันคุณนะไม่ได้น่ากลัว
อย่าไปนั่งด้วย
น่าอะไร
น้ำอะไร
รอเล่นน่ารักเดี๋ยวนะสองนั้นน้ำจิ้มจะติดเสื้อน้ำจิ้มแจ่วไก่
ได้ถามไม่ได้ซื้อตัวเอง
รู้ไหมว่าผมตายแล้วพี่ผมตอบได้แล้ว
อ่ะ
ไม่ว่าใจไปเวฟให้พี่เลยไป
เปิดง่ายน่ะ
สักวันหนึ่งพี่ไม่แก่ตายใช่ไหม
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
เฮ้ยเร็วๆยอมยัง
ยอมแล้ว
ต้องเล่นไหมไม่แก่ตายแล้วทำไมครับ
ยอมแล้วเร็วจะเฉลยแล้วเร็วจะเฉลยแล้วจะเฉลยแล้ว
บ้า
รู้เปล่าน้ำอะไรนะกลัวสุด
ก็ยอม
ก็ยอม
ยอมแล้วนะ
ไปเลย
น้ำแร่
พี่มันแย่มากเลย
เดี๋ยวแต่บอกเลย
น้ำอะไรที่ทุกคนเกลียดรู้ป่ะ น้ำหน้า
แต่จริง
สิบทีมีพื้นเลย
น้ำอะไรนะเนี่ย
ไม่ควรหยาบ
น้ำแร่
พี่อยากเอามันไม่พูด
มันไม่ไหวอะมึงเนี่ย
ควันขึ้นเลย
อุ่นนานไปไหม
เผ็ด
จริงเหรอ
อะไร
พี่เมย์ต้องการอะไรอ่ะเอ้ยพี่เมย์นี่พี่เมย์
คืออันนี้เลยที่มันไม่ไหม้เนี่ยนั่นจะ
พี่ผมกินอะไรอ่ะพี่อะ
เปล่าคือว่าเมื่อกี้มันไม่ตลกอ่ะ
น้ำแร่
น้ำแอร์นะ
น้ำแร่น้ำแร่คืออะไรอ่ะ
เอาแล้วหนึ่งสองสาม
ก็น่ากลัวน้ำแร่ไม่น่ากลัว
ตอนนี้คนที่ดูอยู่
น้ำแร่
เขาจะรู้สึกว่า
น้ำแร่น้ำแร่น่ารักเนี่ย
น้ำอะไรน่ารักเหรอ อะไรได้ไหม
น้ำอะไรน่ารัก
น้ำแร่ น้ำแร่
ซื้ออันนี้ซื้อ
คือไม่คิดใหม่เลย
คำเดียวกันเลย
รู้แล้วรู้แล้วน้ำอะไรน่ารักสุดรู้แล้วน้ำอะไรน่ารักสุด
น้ำอะไรอย่างเขาไง
โอ้
คิว
ไอโด
อะไรพูดว่าอะไรนะ
บอกว่า
ดูเสียงดูเสียง
อ๋อชาววักวักอย่างงี้ดิ
เฮ้ย
อย่าระวังเลย
คิว
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว
อะไรพี่เมย์
สแตม
ไม่ยินเสียง
มันต่ำ
ก็ไม่รู้สินะ
ผมมันเผ็ดจริงๆอ่ะเผ็ดอะ
ทำ
ไปตาดำมาก
ควัน
ควันแบบ
ควันฟูอย่างเงี้ยเลย
เนี่ยควันออกมาเลย
เนี่ยอันนี้อร่อยจริง
หมดเลยกินมาม่า2 วันแล้วเฮ้ยกิน
บะหมี่
แล้วมีกึ่งทำเป็นลูก
ไปเลยนะยัง
ลงมาเป็นเพื่อนอย่างนี้
ไปเลยนะ10 ปี
ผมจะเล่าให้ฟังว่า
ได้เหรอ
ทำไมพี่ต้องเล่นมุกนี้อ่ะ
หลายดอกทำไมอ่ะ
เล่นทั้งวันอ่ะเล่นทั้งวัน
มุกที่ไทยแบบ
ไม่เอามุกเนี้ย
แล้วประเด็นคือจักรจันบอกว่าไม่เคยเกลียดใครนะ
ไม่ชอบให้เล่นมุกเลย อย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยจะเป็นคนแรก
เออเนี่ยคนแรกอ่ะ
มันไม่รอแล้วอ่ะ
แต่เนี่ยอร่อยจริงนะวันนั้นครั้งแรกที่กินน้ำตาไหลเลยจำได้
ทำไม
กัดโดนพริก โหจบกัน
จริงๆมุกเนี้ยผมคิดนะแต่ไม่กล้าเล่น
ค่าตัวแฟน
กลัว
หัวเราะอร่อยเลยปะ
กัดพริกแล้วทำไมเลือดถึงออก
เลือดไหลน้ำตาลูก
นั่นแหละ ทำไมอ่ะ
วันนั้นได้กินเข้าไปปุ๊บคำแรกร้องเลย
อร่อยมาก
มีดบาดปาก
ฮะ
เจออะไรมีดบาดปากวะ แม่กินสเต็ก
แล้วมีดมาจากไหนพี่
ขึ้น
เฮ้ยปอมาแล้ว ขอบคุณที่หันไป
โอ้ย
เฮ้ยใช่เรื่องไหมเนี่ย
สวัสดีครับผมปอนวีสีครับผม
เฮ้ยมาแล้วจริงเหรอพี่
ไม่คือหรอก
เอาคุณจาคิดชอบคุณจาคิด
อะไรเอาสโลแกนสโลแกนสโลแกน
สโลแกน
ไม่คือ
สโลแกนสโลแกน
มาแล้วอ่ะ
ถึงผมจะไม่หล่อเท่า
อะไรมาน้องเหรอ
อะไรนะ
เปิดประตูแล้วเนี่ย
ผมจะไม่หล่อเท่า
นั่นเอง
ณเดชน์ก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่า
ปฏิเสธไม่ได้ว่ารอกว่า
พูดอย่างนี้ก็ห่วงไอ้น้อง
หลอกว่าครับผม
ครับผมโคตรเป็นห่วงมันเลยพูดจริงๆตอนนั้นอ่ะตอนที่มันเดินเข้ามาในห้องอ่ะเออโคตรน่ากลัวเลย
น่ากลัวมากเลยมันคือแบบอาการมันแรงขึ้นเรื่อยๆ
มาแล้วเหรอสรุป
เปล่า
เอางี้
ข้าม
ผมจะมีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟัง
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม ข้าม
ครับ
มีใครจะกิน
เอางี้
ควันขึ้นเลย
เรามาเล่นเกมกันนี้ดิ
มีใครจะกินเอแคร์เขาไหม
เฮ้ยเกมนี้เกมนี้
เล่นเกมกันเล่นเกมกัน
อร่อยไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาม่วง
เล่นเกมกัน
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เกมเล่นไม่ได้
ไหมมะม่วง
ทายชื่อหนัง
กินมะม่วง
มา
โหสบายผม
พี่เก่ง
ได้ทุกเรื่องอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มาเลย
พี่เอ็มเล่นเกมไม่ได้
ทายชื่อหนังอ้าวเริ่มก่อน
แล้วไทยยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำท่าไงทำท่าตามคำของหนัง
แกกล้าพูดอะไรเหรอเกมเนี้ยแกกล้าพูด
แล้วก็ให้เพื่อนทายว่าหนังอะไร
โหยากเอาหนังใช่ไหม
ถ้าหนังอะไรกล้าพูดเหรอไม่รู้
ขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า
อย่าเลยงั้น
โอเคผมทายคนแรกผมทายคนแรก
ไม่เอาท่าเอาท่าห้ามพูด
มาทุกคนพร้อมแล้วมา
ห้ามพูดนะ
ทายชื่อหนัง
ห้ามพูดห้ามมีเสียง
อะไรนะ
ไอรอนแมน
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรกับไอวะพี่
อ้าวก็ไอรอนแมนไอรอนแมน
โอ้โห
ค่ะพี่
อ่ะคิว
เฮ้ยพี่ทำผิด ไอ
พี่บอกแล้วคนอย่างนี้มันอยู่ได้ยังไง
ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
บนโลก
ตาพี่จริงพี่
เอา
ได้หรอ
ยังไม่รู้จะเอาชื่อหนังเลยยังไม่รู้จะเอาชื่อหนังอะไรเลยโชว์เลย
เดี๋ยวก่อนเข้ามาตั้งใจลดความอ้วนมาไง มันกินไม่หยุด
เอาหยิบเอาเลยเนี่ยแป๊บนึงนึกก่อน
นี่ตอนไหนที่พี่คิวไม่กิน พี่คิวไม่กิน
ไอ้ปูนทายชื่อหนังหน่อยมา
เมื่อกี้
มาแล้ว
อ๋อ
ยัง เฮ้ยนี่มันมีคนรู้แล้วอะ
อะไร
ไม่เอาที่รู้แล้ว
อะไรวะ
เอา
อะไรไม่เห็นรู้เลย
ยังไม่รู้เลย
นี่ไงหนังเรื่องนี้ไม่รู้เหรอ
เอ้าไม่รู้เหรอ จำไม่ได้เหรอ
หนังไงหนังไทยเนี่ย
องบาก ไม่ได้จ่าพนม
ไม่ได้ ไม่อย่างนี้ตายแล้ว
เขาชื่อจา ไม่ใช่จา
จ่าพนม
มียศติดยศให้เขาทำไมเนี่ย
จ่าพนม เออถ้าใครชื่อพนมแล้วเป็นจ่าเลย สวัสดีครับลุงจ่าพนม ไม่จบอันนี้ไม่จบ
จบ
จบบอกให้จบ
จ่าพนม
หนังเรื่อง
เดี๋ยว
พี่หมวยนี่
อะไรอ่ะ
ล้างจานทำไม
อะไร เฉลยดิ
เอ็มก็ล้างไปแล้ว
กรรม
น่ารักมาก
คู่กรรม
อะไรอ่ะ
มันเป็นเพลงของพวกเมย์เว้ย
คู่กรรมถูกต้อง
ฮะ
คู่กรรม
ถ้าหัวถ้าหยดใส่หัว
มีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่ง
ทำไมเหรอ
พอแล้ว ไม่ยอม
อันนี้ก็เล่นไปแล้วนี่หว่า
เล่นแล้ว
อะไรเรายังไม่รู้
กุ้งกิ้ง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 
เอาคนหนึ่งคนหนึ่ง
กี่ลูก
ใครเล่นมีกี่ลูก ไม่ได้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหนังเรื่องอะไร
ถูก
เก่ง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 
อ๋อทำเสียง
แฟนฉัน
เดี๋ยวถามหน่อยว่าหนูประมวลผลยังไง